ฮะ
สิบอันสิบอัน
สิบสิบเจ็ดอันสิบหกอันพอแล้ว ได้หมดหรอก
ยี่สิบพอละไปพี่ไป
ไป
เหลี่ยมไหมเนี่ย
ไม่ด้วยครับน้อยด้วยครับไม่เหลี่ยมนะครับไม่เหลี่ยมนะนี่ครับ จะได้หนึ่งระวัง
เอาอ้อมหลังมั้ง ให้เขาแทง
ระวัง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  มาระวัง
หัวใครหัวใครแตกหัวใครแตกหัวใครก่อน
ตัวหลังตัวหลัง
ไอ้ตัวหลังตัวหลังตัวหลัง
ได้หนึ่ง
ไข่ไข่ไข่ไม่เดียวไข่ไม่เดียว
แตกสวย
ต่อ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  เพิ่งเก็บของ
มาแล้วพี่น้องใจเย็น
ไว้ให้ให้ให้เขาเก็บของไป
สวย
สวย
เก็บเก็บเก็บ
ปังมาเก็บดิมันจะเกิด
เก็บของได้น้อง
โอ้ย
ทหาร
แล้วกูพิมพ์คำว่า
เอาไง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 
ไอ้มังมึงเคยมีแฟนใช่ไหมมัง
กูมีอยู่ครับ
มีอยู่
กูพิมพ์กูเออกูพิมพ์กูพิมพ์คำว่าอืมกับกดไลค์ไปอ่ะ
ไป
บอกเป็นไรเปล่า
มึงอ่ะเยอะเกินโดดร่มแล้ว
ไม่เป็นไรวะไอ้แค่กดไลค์กับอืม
ไอ้เจ็ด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 
ไหวอุ้ยถอยก่อนมันกระโดดมาเลย
โอ้
มีลมมามีลมมาตามขอลมมานึง
ไม่มีเลยไม่ได้เอามาด้วย
เอาพลทหารทิ้งกู
แล้วกูเล่นเก้าห้าด้วยไงถึก
โอ้มันก็เยอะเหมือนกันนั่นแหละ
เอาดิเอาเลย
มันเยอะมันเยอะ
ทหารทุกนาย
เท่ากันเท่ากัน
เอาออกไปก็โง่
เห็นหมอก
มันเยอะจริงมันเยอะจริงมันไปสิบ
แมวแมวรอเต้น
โง่อะไรมึงเอาเลยเนี่ยยิงตรงเนี้ยยิงตรงเนี้ยมันเข้า damage เข้า damage เข้าร้อยตรงเนี้ยผมเคยยิงแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ใครจะเสี่ยงแม็กยิงเลย
โอเคโอเค
สวยตายหนึ่ง
สวย
สวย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  สวยเว้ย
เปรียบนะเสียเปรียบไม่ข้างบนอ่ะเสียเปรียบ
ได้เปรียบเราได้เปรียบ
แต่กูเสียเปรียบถ้าเราดันไปอ่ะ
ดูตัวร่มให้หน่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปวดหัวอีกสิบตัว
พลทหารแจ๊
เออยิงน้องรักน้องรักเออเอาดิเพื่อนเอาแล้วเอาดิตาม
ตามตามตาม
ระวัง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 
เขาดิเขาดิเพื่อนโอ้โหเพื่อนเต็มกูอยู่หลังสุดเลย เหี้ย
มาดิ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 
ไปดิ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  ใจเย็นใจเย็น
บ้านหน่อยเอาดิเอาดิยัดเลย
หัวนึง
ตายหนึ่ง
แตกแตก
สวย
อะไรตายไม่รู้นะ
เอ้า
ไอไอตัวละครทางทางจะแตก
ตาย
แตกแตกเก็บ เก็บไปเก็บไปเก็บไป
เก็บเก็บเก็บ
ในบ้าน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 ตู้เย็น
เก็บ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 
กำลังไปกำลังไปมาแล้วมาแล้ว
ในบ้านตู้เย็น เนี่ยดูดูหัวไข่หัวไข่
จะแตก
แตกหนึ่งเอาดิแตกหนึ่งเอาดิ
หัวไข่จะแตก
ไอ้ดิหัวใครจะตายแล้วไอ้ดิแต้มตายกูได้
แต่เดี๋ยวตายเก็บเก็บน้องเก็บน้องเก็บ
ใครแตก ผมใครโดดร่วมหนีเฮีย
เฮ้ยใครใครใครเก็บได้หัวตัว
ผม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 เก็บได้
โอเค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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์ในเซิร์ฟเคลียร์ในเซิร์ฟเลยเคลียร์ในเซิร์ฟเลยสวย
ชนะชนะ
เข้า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 ทางเดียวกันเข้าทางเดียวกัน
เออไปไป
ไม่ไม่แล้วเมื่อกี้ใครเก็บไอ้นี่ผมอ่ะไอ้ละวะปืนอ่ะหมาตัวไหนวะใหญ่กูเจอ
ใครเก็บไปใครเก็บไปใครเก็บไป
ได้ปะกูไม่ได้มองตัวเฉยอุ้ย
หมาปุ่มอ่ะ
ตาย
ตายสวย
เอ้าโคตรงู
เขาเอออะไรไหนที่นั่นอ่ะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
สวย